ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปที่แล้ว ผมได้พาไปชมแล้วก็รีวิวสีสันใหม่ ของ Grand Filano Hybrid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจึงจะมารีวิวสีสันใหม่ ของ Yamaha Finn ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ ซึ่งเปิดตัวพร้อมกันกับ Grand Filano Hybrid ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดย Yamaha Finn นะครับ จะมีอยู่ สี่ รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ก็คือ รุ่น ยู บี เอส Version รุ่นล้อแม็กสตาร์ทมือ รุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ แล้วก็ รุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทมือดัมเบรกนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูรุ่นแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ Yamaha Finn รุ่น ยู บี เอส Version มีสีเดียวนะครับ ก็คือ สีเทาแดง ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่นย่อยรุ่นที่สองนะครับ ก็คือ Yamaha Finn ล้อแม็กสตาร์ทมือ มีอยู่ สาม สีนะครับ ก็คือสีแดง สีดำแดง สีเทาน้ำเงิน ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รุ่นย่อยที่สามนะครับ ก็คือ Yamaha Finn รุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ มี สาม สีด้วยกันนะครับ ก็คือ สีแดง สีดำแดง แล้วก็สีเทาน้ำเงิน ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท และรุ่นสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเปิดตัวใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ Yamaha Finn ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือ ดัมเบรกหน้าหลังนะครับ มีสีเดียวนะครับ ก็คือสีแดง ราคาถูกมากอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ซึ่ง Yamaha Finn จะมีจุดเด่นดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง มีระบบเบรก ยู บี เอส หรือว่า Unified Brake System ก็คือเป็นระบบกระจายแรงเบรกจากล้อหน้าไปล้อหลังโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบนี้ จะมีเฉพาะในรุ่น ยู บี เอส Version เท่านั้น ข้อสอง เครื่องยนต์มีขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ให้ความประหยัดมากนะครับ โดยมีความประหยัดอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อลิตร ข้อที่สาม มีระบบไฟหน้า ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหรี่ ซึ่งให้ความสว่างไสวมากนะครับ ในเวลายามค่ำคืน ข้อสี่ มีที่เก็บขวดน้ำอยู่ตรงคอนโซลหน้า ซึ่งต่างจากคู่แข่งที่ไม่มีออปชันนี้นะครับ ข้อ ห้า Yamaha Finn มีไฟเลี้ยว built-in อยู่ในไฟท้าย แล้วก็มีความสว่างไสวมากนะครับ ในยามค่ำคืน ข้อ หก เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อก มีแสดงอยู่ครบฟังก์ชัน ตั้งแต่ไฟบอกเกียร์ ยันเกจน้ำมันนะครับ ข้อ เจ็ด มีระบบสวิตช์กุญแจแบบมัลติฟังก์ชัน โดยมีม่านปิดที่เบ้ากุญแจนะครับ ทำให้หายห่วงเรื่องรถหายนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาไปชมสีสันใหม่ของ Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่ง ให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ